กิจกรรมถวนมนความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีบวกหลงบูทวดนางสาวคนนีกาหลอพันรหัสความเพียรหนึ่งสี่สองครั้งที่สิบหกวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอี e ีหนึ่งค่ะบัตรนี้เป็นครั้งที่สิบหกตรงกับวันที่ ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้าพเจ้านางสาวกนิกาหล่อพันขอบเลงวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเละเป็นอาจาริยบูชาเดชองค์พระควมัมปฏิเถระเจ้าองค์สมองหลวงปู่สามเร็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีโอเทพทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการถวะสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณวรัตนาตรยรูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาในอีกของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดทะเทายมลนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจากกวาเลสุอัตตราคัดฉันตูเทวตาสัทธรมังมุนิราชัสสุนันตูสักข้าโมกขะโบกขะคทัง สักเคกามีจะรูเปศิริสิาราตตาเตจันตาลิเทวิมาเนทีเปรัตเถจะคามาจะคาเมจารุวานาคาหาเนเคหาวัตถุมหีเขเตภุมมาจะยันตุเทวาชะละทธละวิสเมยักขาคันทัพพานาค่ะติดตาฐันตาสันติเกยังมุนีวาราวาจ,จดังสาธโวเมสุนันตุธรรมมสวรณนากาโลอัยยมพันเต ธรรมมะสวนากาโรอยยามพะทันเตธรรมมะสวนากาโรอยยามพะทันเตบทส่วนนมัสการสิทธิคาถานาโมตาาาาัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตาาาาัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทส่วนสัจจกิริยาคาถานัตติเมีธรนังอัญญงพุทโธเมีธรนังวรัง เอเตนะสัจจาวัชเชนะสูทิเมโหตุสัพพธานัตติเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะสุทิเมโหตุสัพพธานัตติเมสรนังอัญญังสังโฆมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะสูทิเมโหตุสัพพธาบทส่วนมหาการุณิโกนาโถติอาทิคาอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถหัตทยะสัพพะปานินางปูเรตวาบารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวัชเชนะมาหนตุสัพูปัตถวามหาการุนการุการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปูเรตวาบารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวัชเชนะมาหนตุสัพูปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะาสัพพะปนินังปุรตวาบารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนาสัจยาวัตเชนะมาหุนตูสพูปัตถวาบทส่วนมหาสมัยยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระขวาสักเกสุวิหารติกะปีลาวัตถุสมิงมหาวณีวมหาตาภิกขุสังเคนสิธิงกะปัญญามัตเตหิ ภิขุสเตหิสเปหะวะอรหันเตหิทัหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยบุยยะเยนาทันนิปติตาโหติภะควันตังทัศนายาภิขุสังคันจัตอาทาโคจตุนังสุทธาวัสสกายิกานังเทวนางเอตทาโหตสีอโยอายังโคภะควาสกสูวิหารติกบวิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนาสิติง ปัญญาตั้งที่วิ苦ูตั้งทีสัพเพเหวะอรหันตหีิสัสห์ีจะโลกธาตุหิเตเทวตาเยวุยะเยนาสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัศนายาวิขูสังกันจะยันนูนามายมปีเยนาพระขวาเตนุปัสังกามยามะอุปัสังกามิตวะพระขวาโตสันติเกปัญเกกะคาถาภาเสยยะยามัดมาติ อัตโคตาเทวตาเสยทาปีมะนามาพละวาบุริโสสัมมทิตังวาพาหังปัสาเรยยะปะสาติตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระขวโตบุระตปะตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาทิตตาวเอกามตังอัตถสังสุเอกามตังทิตาโคสเอก เทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาทั้งอาพาสีมหาสมยโยปาว่านัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอีมังธรรมะสมยังทักิตาเยวะอปาราจิตาสังคันติอัทโคอปาราเทวตาพระาวตสันติเกอีมังคาทังอาาสีตัตตราบิขโวสมาทหังสุอิตังอัตโนอุจุกามังสุทาร รติวะนิตานิฆะเหตวาอินทริยานิรักขันติปัตติตาติอัฏฐาโคอปาราเทวตาภะขวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาติเชตวะขีลังเชตวาปาริกังอันทะขีลังโอหัดจามาเวชาติจารันติสุธาวิมาลาจากภูมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาถาโควพราเทวตาพระกวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธัทงสรนังคตาเสนาเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวากายังปริปูเรสันติติอัถาโคพรกวาภิขูอามันเตสิเยวุยเย,ยนาพิกเวทาัสาสุโลกาธาตุสุ เทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัศนายาภิขูสังขัจะเจปิเตภิกขเวเหสุงอติตามัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวคาวันตานางเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเฮสุงเซยยะตหาปิมัยหังเอตารหิเยปีเตภิกขเววพาวิสันติอนาคาตามัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทโธ เตสามปีพระกวันตานังเอตาปรามาเยววาเทวาตาสันนิปติตาพระวิสันต,ติเสยยะาปีมยหังเอตรรหิอาจิกิสสาสามิพิกเวเทวกายานางนามามินิกิตายิสสา,สามิพิกเวเทวกายานางนามินิเทศิสสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุธาสุนาธาสาธุกังมานาสิการโรธา ภาสิตสามีติเอวัมพันเตติเขโเตวิกูนากวาโตปัจจสโสสุงพระควาอตาทาโอจะสีโลกามานุษย์กัสามิยัตถาภูม,มิตัสสิตาเยสิตาที่ิครับพรังปหิตตตาสมาฮหิตาปุถูสีหะวะสันละลีนาโลมหังสาภิสมพุโน โอทาตามะนาสาสุทธาวิปสัสสนามนาลิวิลาพิทยาโยปัญจสติพยตาวาวเดกาปิลาวัตเวตาโตอามาันตยิสัทธาสาวะเกสาสาเีรเติเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถิกโเตจะอาตปาปะมกะรุงสุตาวาพุทธะศาส,าสานางเตสัมปาตุระหูยานังอามาสุดนุานส,านาาสานะศาสนาอเปเก สัามัทคุงสหัสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานางอมนุสานะมัทสุงอเปเกนัมตมัทคุงที่สาสภาพุตาอหงตัดจะสภาอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตาตูอมันตยิสัทธาสาวเกสสานีรติเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิขโวเยวหังกิตายิสามิคิระหิอนุปปุ ปัสสะโสสัตตะสหัสสาวยขาภุมากับอิลาวัฏถวาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตติโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหิมะวตายัคขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตติโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตากิรติสหัสสายขานานตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวานังอิเจเตโสฬสหัสสายขานานตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวานังเวสามิตาปจจสตายขานานตตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตติโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนางสมิติงวานังกุมพิโรราชาคหิโกเวบุลัสสะนิเวสาวนางพิยโยนางสตะสหัส,สังยักขานางปายิรูปาสติกุมพิโรราชาคหิโกสโสปาคาสมิติงวานังปุริมันจะทิสังราทิสังราชาตัถทตาัโทโผษาสติ ขันธพ,พานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปีตัสสะพะหะโวอินทานามามหาพลาอิติมันโตชุติบันโตวันนาวันโตยสัสสโนโมทามานาอภิกามุงวิขูนังสมิติงวนังทักขีนันจาที่สังราชาวิรุฬหโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปีตัสสะพะหาโวอินทานามามหาพลา อิต er ิมันโตชุติบันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสภิติงวานังปฏิมันจาทิสังราชาวิรูปข้าปัสสาสตินาคานังอธิปฏิมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสาหาวอินทนามามหาพลาอิติมันโตชุติบันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสภิติงวานัง อุตารันจาที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทานามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธามานาพิกามุงวิขูนังสมิติงวานังปุบริมาทิสังทตารัตโตตะกิเนนะวิรุณหโกปัตชีเมนะวริวรูปะโคกุเวโรอุตรังทิสัง เจตาตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทนะมานาอัถังสุวันเนกาปิลวัตทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาสถามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกามาเสตโถจากินนุมันตุนิมันตุจะปานาโทโอปามัายโยจาเทวสุโตจะมาตาลิ อิตาสีโนจักรทัพโพมาโรราชาะชโนสะโภอากูปจะสิขโขเจวะติมพรูสุริยวัชชาเอเตจันเยาาจาราชาโนคันทพพาสหาราชิชุพิโมทามานาอาภิกามุงพิขูนังสมิติงวานังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหาตัจชากา กัมพารัสสตาราอาภูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตารัฐาจะกอาคูอาคานาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาคูโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสหารันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธาจักขูเวหายสาเตวนามัชชะปัตากิตราสุปนาอิติเตสานามังพระ อาภัยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมากาสีพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุป,ปาวะหายันตาตาคาสุปันนสาสารณมากัส,สังพุทโธมากัสุพุทโธพุทธังชิตาวาชิระวิวาชิระหัตเถนะสมุทังอสุราติตาพาตาโรวัสะสันเถเตอิทิมันโตยัสัจสิโน กาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคขาเวเปเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนามุจีสหสัตัญญาจะาปาลีปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในยหิตตวาพระลิงเสนังราหุพัทธบุปาขมูสมโยธาทานนิพัทธันติวิขูนังสมิติงวานัง นาโปจเทวาปัตวิจเตโชวาโยตัฏาคะมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมุยยะยะสสาสหะเมตาการุณายกายิกาอากูเทวยะสัสสีโนทัเสเตทัศถากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิติมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวานังเวนะตู จะาเทวาสหะลีจะอาสมาจะทุเวยมายันทสูปานิสาเทวายันทามาคูบุรกิตาสุริยะสูปานิสาเทวาสุรยาาิยะมาคูบุรกิตากขัดตานิบุรกิตาวาอาคูมันทะละมันทะวาลาหกาวาสูนังวาสาวเทโทสกโกบาคาปุรินทโทท่าเสเตสัสทธากายาสเพนานันตตวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวานังอาถาคูสังหาภูเทวาชชลามัคคิมัคคิสิขาริวะอาริตะอาริตะทากาจารชาจาอุมะอุมาปุปภะนิภาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอาเนชกา,าสุเลยะธุจิราอาคูอาคูวาสสวเนสิโน ท้าเสเตทาัทธา,ากายาสัพเพนานต,ตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมธามานาอาภิกามงกขูนังสมิติงวานังสมานามหาสมานามานุษามมนุษย์สุตตะมาคิตตาปทัทถสิกาอาคูอาคูมนโนปทัทถุสิกา อาคาคูระโยเทวาเยจะโลหิตตวาสิโนปรารคามหาปรารคาอาคูเทวายะสัตส,สิโนทเเัเสตทสัตถา,ากายาสปเปนานตตวันนิโนอิติมันโตยุติมันโตว,วันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาอาภิกามุงพิกูนังพมิติงวันังสุการุมาหารุณาอา,าอคูเวคันาสาสหะโอทาคาตะไค ขยยหาปาโมปาโมขะกะขาอาภูเทวาวิจักขนาสธามัตาหารคชามิสกายจะยสัสสิโนธนายังอาคาปานุชุนนะโนโยทิสาอาภิวสเสเัสติทเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังทมิติงวนัง ทมิยาตุสิตายามากัตกาจะยะสัตสิโนสัมพิกตาวลามาเสศาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาภูตอาถาภูปารานิปาระนิมิตาทัศเสเตทัตตากายาสัพเพนานัตวันนิสัพเพนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทามานาพิกามุงพิกขูนังสมิติงวานัง สัตติเตเว,วิตเทวนิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนนามันวยนายณะอาคันฉุงเยจันเยสติสธิสาสหาปะปาวุตตาชาติมักศีลังโอคะติน,นะมะนาสวังทักเขโมคารตังนาคังจันทวังอทิตาติตังสุพรหม,มาปรมาัต,ตาโตจะาปุตตาอิติมะโตสหะสันนังกุมาโรโอติสโจสจะโสบาคะ สมิติงวะนางสหัสพรมะมโลกานางังมหาพรหม,มาพิติตต,ติอุปปัปนโนชุติมันโตพิสามากายโยยัสสิโสท,ศท,ศท,ศทัศตาทัศตะธะอิสระอิสระอาภูปัญจิเกกวะวะสวัตติโดเตสัญญามัชะโตอาคาหาหาริโตปาริวาริโต ตเ,เตจสเปอภิกันเตสินเทเทเวสพร,รัมมเกมรารเสนาอาภิกามิปัสสาการหัสสะมันทียังเอธะคันหัสะพันธะพันธะทะราเีนะพันธะมัทถุโวสมันตาบริวาเรถะมาโวบุญมุญยะจิทะโกจินังอิติทัตทะมหาสโนกันหาสนังอภปษยิปานินาตาละมา ตะละมาหัดจ,จะสรังกัตวานะเพรระวังยาถาปวุสตสโกเบโคตนาทะยันโตสวิชุโกตถาโสอัจุทาวติสังกุโทอาสายังวสีตันจะสปังอภิญญาญาวักิต,ตวานาะจักมุมาตาโตอามันตยิสัทถาสาวะเกสสา,สานีรตเมาราเสนาภิกกันตาเตวิชานะาถะภิกขะโว เตจาอัตปรมกรุงสุตวาพุทธะศาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลบามิอินชยุงสัพเพวิชิตตสังคามาพภะญาติตายัสัสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลไรชยยะปะรกรนะโมเมพุทธะพุทธเทเตชนชัตสานะโมเมพุทธเตชนสารัตนาตยะธรรมมิกาเตชะ ปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจะจะลูจะตุโลกาคัมพีรักขาตาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพรมะชัยยะปสิทธิปภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธินทธินาทีชัยยะชัยยะละคนละตุลละนิสัยนิสไรสัยยะเสนะเมรุราราชพลานาราชี ชัยยชัยยะคัมพีรัตโสมพีนาเขนธนาคีปีสาจะภูตะกาลีชัยยชัยยะทุนดิมิตตาโรคีชัยยชัยยะสิงคีสุธาธานาโมขะชาชัยยชัยยะวรุณะมุขาสะจาชัยยชัยยะจำปานิทาคะกุลคันธกะชัยยชัยยะคัตชคนตะนาตุรงสุการาภูชงศีหะพยัคฆะทีปา ชัยยะชัยยะวรุณามุขายาตาชิตตาชิตะเสนานารีปุนาสุสุธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตรีสัธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันติสัธาชัยยะชัยยะมังกรราชาัญญาพระเขาวัคคีชัยยะชัยยะวรุณายักขีชัยยะชัยยะรักษีสุราภุชชาติชา ชัยยะชัยยะพรหมเมรุนาทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยชัยยะชัยยะปตวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจิกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสโรมหารหารินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรโขชัยยะชัยยะนาคาวิรุวิรุณหโกวิรูปักโขจันติมารวิอินโทจาวเนต เตโยจากุเวโรวารุโดปิจะอคิวายโยจาปันโหกุมารโรทัตตารัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิธิตาบัสสาอทโยอิสีโนสาวกาสพายชยยะรามวันตุเตชยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัะปาโลจะชยยะกังเอเตนะชยยะเตเชนะชยยะโสธีพวันตุเต เอเตนาพุทธเตเชนะโหตุเตชยะมังคลังชโยปิพุทธสสะสิริมตัวยังมารัสสะจับปปิมตูราชโยอุคคโคสยามโพธิมันเตบโมทิตาชยาตถาบรมคณามหิสิโนชโยปิพุทธสสะสิริมตอายังมารัสสะจับปวิมตูราชโยอุคคโคสยามโพธิมันเตะโมทิตาชยาตถาอินทคณามหิสิโน ชโยปีพุทธะสสิริมาโตอายังมารัสสะจะปปิมาโตปราชโยอุคคโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาเทวคณาเมหีสีโนชโยปีพุทธะสสิริมาโตอายังมารัสสะจะปปีมาโตปราชโยอุคคโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสุปันนคณาเมหีสีโนชโยปีพุทธะสสิริมาโตอายังมารัสสะจะปปิมาโตปราชโย อุคขาโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตาธาณะคะนามเหสีนโนชัยโยปีพุทธะสิริมโตวายังมารัสาจากปปิมโตปราชยโยอุคาโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตาธาสัพพมะคนามาเหสีนโนชัยยันโตโพธยาโมเลสัก,กยานางนันทิวัตนโน เอวังตวังวิชายโยโหหิชยสุชยมังคะเลอัปราชิตาปัลลังเกสีเสบัทวิโปกคะเีอภิเศเกสภาพุทธานังอคับปัตโตปโมทติสุนักขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุตติตังสุขานุมุโมุหุตตาโตจะสุยิตตังพรรมจาริสุ ปัทักีนาเกาญะกรรมมังวจากรมมาจากคมังปัทักีนังปัทักีนังมโนกรรมมังปานิปานิทีเตปัทักีนาปัทักีนานิกตวานะลาพันตัดเตปเตตทัทักีเนเตอัตตะลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนอโรคาสุกิตาโหตะสหหสัพเพหิยาติภิทุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงธานีอัติกคตา ทีคายุโกสธาโหตุสุกิตาโหตุสัพปทารักขันตุสัพสะสตานางรักขันตุชินาสาสนงยากาจิปัฏนาเตสัมสเพบุเรนตุมโนระธายุตตากาเลบวัสันตุวัสังวัสาวราหกาโรคาจุปัฏวาเตสังนิวารีนตุจะสัพะทาวกายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยถารหังจบบทสวด ฟาร์มเพียนครั้งที่6 EP 1หนึ่งค่ะ